สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปวิดีโอแรกหลังจากที่กลับมาจากเมืองไทยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆเดินชมบรรยากาศตอนเช้านะคะ วันนี้อากาศดีเลยค่ะ ดูจากท้องฟ้านะคะ สีสดใสสวยงามเลยค่ะ สลับกับใบไม้ที่เริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วนะคะวันนี้จะเดินไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านนะคะ ชื่อว่า Grocery Outlet นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้จะซื้ออะไรบ้าง แล้วก็วันนี้จะจ่ายไปทั้งหมดกี่เหรียญนะคะ นี่นะคะ ซื้อของกลับมาบ้านเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จ่ายไปวันนี้ทั้งหมด 60 เหรียญนะคะซื้อของมาได้เท่าที่จำเป็นนะคะ เพราะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะไปช้อปปิ้งที่ Costco นะคะตอนนี้สินค้าหลากหลายชนิดนะคะ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะคะทำให้การกลับมาที่อเมริกาครั้งนี้นะคะ มีความรู้สึกว่าอยากจะย้ายกลับไปอยู่เมืองไทยเร็วยิ่งขึ้นนะคะ เนื่องด้วยสภาวะเศรษฐกิจที่เป็นอยู่นะคะ แล้วก็ค่าครองชีพที่ค่อนข้างสูงขึ้น ถ้าเทียบกับที่เมืองไทยนะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะบอกว่าตอนนี้เป็นเหมือนกันทั่วโลกนะคะ ก็คือว่าสินค้าหลากหลายชนิดราคาค่อนข้างที่จะสูงขึ้นถ้าเทียบกับเมื่อก่อน แต่ยังไงแล้วนะคะ ความคิดเห็นส่วนตัวยังคิดว่าประเทศไทยยังน่าอยู่กว่าหลายๆประเทศนะคะ แล้วก็ค่าครองชีพที่เมืองไทยเราเองนะคะ ค่อนข้างที่จะถูกกว่าถ้าเทียบกับต่างประเทศหลายๆประเทศนะคะ แล้วก็ยังไงอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ